ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบพบกับครูจี๊ดเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะของในเดือนนี้นะคะเด็กๆในเดือนนี้อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าเป็นเดือนสิงหาคมเป็นเดือนแห่งวันวิทยาศาสตร์นะคะเราก็เลยได้ทำการทดลองกันนะคะถ้าเด็กๆเนี่ย มาโรงเรียนนะคะเราก็จะได้ทดลองกันที่โรงเรียนแต่ตอนนี้เรามีเหตุจำเป็นเพราะโควิด สิบเก้า นะคะเราก็เลยต้องอยู่ที่บ้านกันวันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองกันนะคะเด็กๆเห็นใช่ไหมคะว่าคุณครูเอาขวดน้ำมาอีกแล้วฉะนั้นวันนี้การทดลองของเราก็คงต้องเกี่ยวกับน้ำอีกแล้วอันนี้เป็นคลิปที่สามที่เกี่ยวกับการทดลองของน้ำนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ทดลองอะไรกันเรามาดูที่อุปกรณ์ก่อนเลยนะคะมีน้ำมีแก้วใบใหญ่มีแก้วใบเล็ก แล้วก็มีหลอดหยดนะคะมีหลอดหยด มีหลอดอ่ามีหลอดอยู่นะคะถ้าเด็กๆไม่มีหลอดอันใหญ่เราใช้หลอดนมที่บ้านเราก็ได้นะคะอุปกรณ์ที่เราหาที่บ้านได้มีจานแล้วก็มีอันนี้ด้วยเหรียญทองของเราเหรียญสิบนะคะ แล้วก็มีแว่นขยายมีผ้าเช็ดมือสำหรับการทำกิจกรรมน้ำเราต้องมีผ้าเช็ดมือทุกครั้งนะคะวันนี้เรามาจะมาทดลองเกี่ยวกับ กิจกรรมที่เรียกว่าเนินน้ำ เรามาดูกันสิว่าเนินน้ำเกิดได้อย่างไรค่ะมาค่ะเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวครูเทน้ำลงแก้วก่อน อ้าวทีนี้นะคะเราจะเริ่มด้วยแก้วใบเล็กเราจะทดลองด้วยแก้วใบเล็กก่อนเลยนะคะเรานำแก้วใบเล็กมาแล้วเรานำน้ำเทลงไปในแก้วใบเล็กเลยนะคะเทให้เกือบเต็มเลยนะคะเกือบเต็มเกือบเต็มเลยอ่านั่นเรียบร้อยแล้วค่ะเต็มเลยแหละค่ะทีเนี้ยไม่ได้เกือบเลยค่ะครูเนี่ย เต็มแล้วใช่ไหมคะเรามาดูว่าน้ำเนี่ยเต็มแก้วเลยใช่ไหมคะนี่น้ำเกือบเต็มแก้วแล้วเราจะใช้หลอดหยดนะคะเราจะใช้หลอดหยดดูดน้ำเพื่อเพิ่มปริมาณลงไปในน้ำในแก้วน้ำเนี่ยนะคะเมื่อเราหยดน้ำลงไปในแก้วอ่า หนึ่งหลอดแล้วอีกอันหนึ่ง นี่นะคะเด็กๆนี่นะคะเมื่อเราใส่ลงไปนะคะน้ำก็จะ เพิ่มขึ้นมาในปริมาณ ที่เยอะมากเลยเกินแล้ว น้ำเริ่มเกินขึ้นมาที่ขอบแก้วแล้วนะคะอ้าวเด็กๆดูนะคะน้ำเกินมาที่ขอบแก้วแล้วนะคะครูจี๊ดจะเติมน้ำลงไปอีกค่อยๆหยดลงไปหยดลงไป อ้าวดูสิคะว่าน้ำจะล้นไหม นี่หยดลงไปหยดลงไปหมดหลอดเลย อ้าวถ้าเด็กๆทำที่บ้านนะคะทำกับผู้ปกครองหาจานรองเพื่อไม่ให้เกิดความเลอะเทอะนะคะลูกใช้หลอดถ้าเป็นหลอดดูดน้ำนะคะเราจะค่อยๆบีบลงไปมันจะได้น้อยกว่าหลอดหยดของคุณครูนะคะนี่เราก็ค่อยๆเติมลงไปเติมลงไปอ่าตอนนี้นะคะครูจิ๊ดอยู่ทางนี้นะคะครูจิ๊ดเห็นปริมาณน้ำที่สูงขึ้นจากขอบแก้วแล้วนะคะเริ่มสูงเป็นเนินขึ้นมาแล้วนะคะอ้าวทางบ้านเห็นไหมคะคุณครูใช้แว่นขยายส่องเพื่อช่วยให้ทางบ้านได้เห็นปริมาณของน้ำเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะคะเพราะเราไม่ได้มาอยู่ด้วยกันนะคะถ้าเรามาอยู่ด้วยกันป่านนี้หัวเรารวมกันแล้วค่ะลูก หัวเรารวมดูกันแล้วว่าน้ำมันเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงอ้าวครูจะหยดลงไปอีกอีกหนึ่งหลอดดูซิน้ำจะล้นไหม โอ้ยน้ำสูงขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ว้ายมันใกล้จะล้นแล้วไหมเนี่ยมันยังจะหยดได้อีกไหม อ่ะ มันก็ยังหยดได้ค่ะนี่เลยอ่า อ้าวนี่เลยโอ้โหทำไมน้ำถึงได้สูงขึ้นขนาดนี้เด็กๆต้องเกิดคำถามแน่นอนเลยนะคะว่าทำไมน้ำถึงได้สูงจากแก้วขึ้นมาได้หรือเพราะว่าอาจจะมีคนบอกว่าเพราะว่ามันอยู่บนแก้วที่มีปากแก้วแต่ทีนี้ เราลองมาดูที่เหรียญของเรานะคะเหรียญสิบของเราเนี่ยคะมันไม่มีขอบเลยเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะอ้าวเด็กๆดูที่เหรียญสิบนะคะเหรียญสิบเราอ่าใช้แว่นขยายช่วยมองเห็นพระเจ้าอยู่หัวของเราอยู่ด้วยเจ้าอยู่หัวองค์ใหญ่เลยใส่น้ำลงไป ปึ๊บโอ้ เห็นไหมคะตายตายพระเจ้าอยู่หัวองค์ใหญ่ขึ้น เพราะมีน้ำเอ๊ะทำไมมันเป็นเช่นนั้น พระเจ้าอยู่หัวองค์ใหญ่ขึ้นมีน้ำด้วย อ้าวทีนี้ครูจิ๊ดหยดน้ำเต็ม เหรียญสิบแล้วนี่ดูซิถ้าหยดต่อไปอีก จะเป็นยังไงมั้งคะมันจะล้นไหมนะแต่เหรียญสิบนี่มันไม่มีขอบเหมือนแก้วนะคะ อ่าเหรียญสิบไม่มีขอบเหมือนแก้วนะคะเราก็จะค่อยๆหยดลงไป ตอนนี้นะคะมันเต็มแล้วน้ำเต็มแล้วครูจิ๊ดหยดเต็มเหรียญไปแล้วแล้วเราก็เพิ่มอ่าขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกอีกสักสองหยด อ่าก็ยังใส่ได้นี่นา เอ เด็กๆเห็นไหมคะแต่ถ้าครูจิ๊ดอะครูจิ๊ดเห็นแล้วนะว่ามันสูงขึ้นมามันพองขึ้นมาเป็นเนินสูงเกิน นี่ขึ้นมาแล้วนะคะนี่เด็กๆต้องคิดเอ๊ะทำไมมันยังไม่หกเลยเห็นไหมคะน้ำที่เราหยดไปนี่ลองหยดอีกสักสามหยดที่หนึ่ง สอง สามอ้าวสามหยดแล้ว เราต่ออีกสักสองหยดพอไหมนะ มันจะได้ไหมอ้าวนะคะ เริ่มนะคะอ้าวนี่สองหยดอ่ามันก็ยังอยู่ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามันอยู่ได้แล้ว มันเป็นเนินสูงขึ้นมา อ่ามันเป็นเนินสูงขึ้นมานะคะ เอาละค่ะเด็กๆ ทีนี้เราก็จะมารู้ว่าทำไมน้ำถึงได้เกินออกมาสูงขึ้นมาเป็นเนินจากขอบแก้ว หรือจากขอบเหรียญจากเหรียญที่ไม่มีขอบได้ มันเกิดจากแรงตึงผิวของน้ำ น้ำจะมีแรงตึงผิวของมันที่ใช้ในการเกาะกันแน่น เมื่อเราค่อยๆหยดเพิ่มปริมาณน้ำปัดลงไป แรงตึงผิวก็จะช่วยจับรั้งมันไว้ ให้มันมีความยึดเหนี่ยวยึดเหนี่ยวกันทำให้น้ำไม่ไหลหกออกมาจากแก้วนะคะค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้สนุกกับกิจกรรมเนินน้ำแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ เรามาดูกันว่าเราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันนะคะ เด็กๆอยู่บ้านอย่างสนุกนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ